ป่ามึงแรงจังวะ <laughs> ไปไหนครับไปไหนป่านุชสั่ง skill โดดฉันมาแล้วมาดิครับมาดิครับได้เดอะเอจิตด้วยเดอะเอจิตก็มา เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับลิโป้ patch ใหม่ล่าสัตว์นะฮะซึ่งเป็น patch ที่ฮีโร่ที่ดูดเลือดนะครับกลับมาโหดอีกครั้งนะฮะเพราะว่าเขา nerf การตัดเลือดลงไปนั่นเองนะฮะแถมยัง nerf assassin ลงไปด้วยนะฮะเพราะงั้นตัวที่เข้าป่าได้ตอนนี้นะครับเหมาะกับตัวที่มีการดูดเลือด creep ป่าได้อย่างลิโป้เป็นต้นนะฮะ สวัสดีน้องวิป
รอเธอมาตั้งนาน
ต้องโดนแล้วล่ะ ไปไหนจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าไปได้อย่างนั้นเหรอเรียบร้อย <laughs> โอ้เพื่อนเขามาเยอะจังเลยนะโอ้โหซานิกก็มาหรือนี่สวัสดีจ้า อาจจะได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะเนี่ยเรียบร้อยครับสวยครับ สวัสดีน้องเตียวเซียน ไปดีกว่าครับ ตีคีบเล็กไปสักหน่อยเฮ้ยทาร่า ฉันว่าเธอถอยดีกว่านะทาร่าทาร่าเธอออกมาได้ไหมโอ้แย่แล้วครับน้องวิทย์มาเลือดเราหมดครับอยู่ไม่ได้แล้วครับไปแล้วฮะ <laughs> นี่ ซึ่ง patch นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าลิโป้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่กลับมาอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเขาสามารถแบบเติมเลือดได้ตลอดเวลาไม่ว่าแบบดาบแดงฟาร์มจะโดน nerf ออมมี่อาร์มจะโดน nerf ครับนี่ครับกด ulti ฟาด creep ครับเดี๋ยวเลือดก็เต็มนะฮะซึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นตัว assassin ตัวอื่นนะครับที่แบบไม่มีดูดเลือด creep นะฮะอย่างเช่น ด้วงลิงอย่างเงี้ยฮะคือเวลาเราปะทะ fight เสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาฟาร์มป่าต่อเนี่ยเราดูดเลือดคืนไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแบบเขาเอาดูดเลือดจากออมิอาร์มแล้วก็ดาบแดงฟาร์มออกไปนะครับแต่ไม่กระทบลิโป้ครับแถมดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับเพราะว่าดาบแดงเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับดาบแดงฟาร์มนะครับ จัดไปครับจังหวะนี้ นี่ แถมตัดเลือดยังโดน nerf นะครับทำให้ลิโป้เนี่ยเข้า fight ได้นัวขึ้นนะฮะ เหมือนใส่ผงชูรสในอาหารนะครับประมาณนั้นนะครับโอเค ยามศึกเรารบยามศึกเราฟาร์มครับเราเกริ่นมาพอสมควรแล้วนะฮะถึงเวลาที่เราจะต้องเดินเกมแล้วล่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ ไม่มีอย่างนั้นหรอ เขาอยู่ไหนกันหมดนะ อยู่ข้างล่าง2ตัว โอเค เราเดินไปข้างล่างอุ้ย3ตัวครับโอ้บอลลูนมาตุ้มฉันมาแล้วฉันกำลังมาเพื่อน อ้าวกดผิดปุ่ม <laughs> สวยพี่สวยเฉยกำลังกดว่ากำลังมานะฮะโอเค น้องเตียวก่อนเลยละกัน น้องเตียวไปไหนเหรอจ้าเรียบร้อยครับแตก1แตก2ครับ ด้านขวามี1คนเซลิก้าเรียบร้อยเซลิก้าซาลิเก้ ลุมปะล่ะลุมปะล่ะขาบ้านปะล่ะเพื่อนๆโอ้โหโดดไว้หลบก่อนครับโดดป้อมแรงเหลือเกินตายไหมน่ะสักพักพวกเราตายหมด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่โอเค ผัดกันรับป้อมฮะอ้าวตีมี่แตกหนึ่งฮะ <laughs> วันนี้มีนิกมานะครับนิกเล่นตีมี่นะครับตีมี่มหาโหดนะฮะ เดี๋ยวนะ เอา Broken Spear ดีกว่าครับนี่เพราะว่าผมจะ จริงๆหลายคน patch นี้อาจจะชอบออก Spear of Longinus นะครับซึ่งก็ได้แต่ว่าเกมเนี้ยผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามมี carry 2ตัวนะฮะผมคิดว่าผมน่าจะต้องออก The Aegis มามากกว่านะครับ The Aegis เนี่ยมีลด cooldown อยู่แล้ว 20% นะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าออก Spear of Longinus มาด้วยเนี่ยมัน cooldown มันจะล้นนะครับมันจะล้นไป 40-50 เปอร์นะฮะ ก็เดี๋ยว เราออก เจาะฟ้าก็แล้วกันนี่ โอเคฮะ อะไรเนี่ยขออีกครับผมชอบอะไรวะทาร่า <laughs> ชอบโดนรุมอะไรประมาณนั้นอย่างนั้นเหรอ ผมชอบการโดดของลิโป้จริงๆฮะท่าหนึ่งเนี่ย มันแบบฟับฟับฟับ เฮ้ยข้างล่าง ทาร่าถอยก่อนนะฮะ ใจเย็นนะทาร่า เดี๋ยวฉันไปช่วย อึบไว้อึบไว้อึบไว้ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วกำลังไปกำลังไป ฟาดตัวนี้ก่อนละกัน carry โผล่มา carry โผล่มาจัดการมันทาร่าสวยครับไปไหนละจ๊ะนี่แน่ผลิต slow ไว้ไปไหนครับไปไหนครับ double kill เรียบร้อยฮะ นี่แน่สวัสดีจ้าสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตียวเซียนเฮ้ยโอ้โหไม่น่ารอด ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ห้าวไปหน่อยครับจริงๆเราสามารถเล่นกับน้ำแข็งของเตียวเซียนได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามี ultimate นะครับถ้าเกิดว่าเรามี skill ulti เนี่ยเราจะกันสถานะนะครับเราจะโดนแช่แข็งแค่แป๊บเดียวแต่เมื่อกี้ผมคำนวณ cooldown พลาดไปนิดนึงนะ <laughs> cooldown ulti ยังไม่เสร็จเลยฮะไม่เป็นไร นี่แน่แม่นางเรียบร้อยโอเคครับตอนนี้เราได้ Broken Spear แล้วนะฮะ damage เราค่อนข้างจะฉูดฉาดเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างโอ้โห กองทัพมาลุมมาตุ้มฮะมารุมทาร่าครับสวัสดีครับเรียบร้อยแตกหนึ่งฮะลุยไปฮะกด ulti ฟาดดูดเลือดสูดเลือดมีตัดเลือดหรือยังมีตัดเลือดหรือยังทีมนู้นน่ะ ไปไหนจ้าไปไหนจ้าฟาด slow ฟาดฟาดเรียบร้อยครับ ดาบหักครับดาบหักจังหวะนี้ double kill เป็นของทาร่านะเฮ้ยทาร่ามาตอนไหนวะนะ <laughs> ตอนแรกทาร่ายังอยู่หลังป้อมอยู่เลยนะฮะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้ เอาอีกครับ ชอบครับพี่รุมเยอะโอ้โห สายชอบโดนรุมว่ะทาร่าคนนี้ฮะโอเค ฟาร์มไปฮะ buff ฟ้านี้เป็นของฉันละกันนะ เฮ้ย ไออยากเล่นกับซานิดจังเลยเอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่านุ่มนิ่มซังนุ่มนิ่มซังเรียบร้อยอ๋อมาดีครับก็มาดีครับฟาดดูดเลือดนะครับแต่ว่า ulti จะหมดครับหนีก่อนครับเดี๋ยวเตียวเซียนแค่แข็งครับไม่ไหวครับนิกถอยเพื่อนเพื่อนเพื่อน น่าจะรอดไหมโอเครอดอยู่ฮะ ออกก่อนครับ ulti เรา5วิฮะ4วิครับ3ครับ ยังตีสู้ต่อได้ฮะ มาครับมี ulti แล้วครับมาครับมาครับ เอ้ยหมั่นไส้หมั่นไส้ตีตูดหมั่นไส้อึดจังวะอึดจังวะไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับป้อมยิงแรงเลย ป้อมเฮือ ชุบได้สวยไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วโลกใบนี้โอเค รอดแต่ว่า ผู้ชมครับเรามี ulti ครับ ประเด็นคือเรามี ulti ครับเราจะกลับได้ยังไงครับ เรา <laughs> จะกลับได้ยังไงครับเรามี ulti ครับคุณผู้ชมเรียบร้อยมาสิก็มาสิจ้านะจะ ulti เราหมดอีกแล้ว เราควรถอยแต่ว่ามันเย้ายวนใจมันเย้ายวนใจมันเย้ายวนใจแล้วเกิดอุ้ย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 มัน ยิงแรงจังวะเฮ้ยโห เฮ้ย carry มันเริ่มเจ็บแล้ววะ <laughs> คือเขา2 carry ไง นี่คือเหตุผลที่เราต้องน่าจะต้องออก The Aegis นะครับเกมนี้ The Aegis เนี่ยเป็น item ที่เอาไว้ปราบ carry ได้ดีมากๆนะเพราะว่าเวลา carry ยิงเราเนี่ย carry จะ slow นะครับยิงช้าลงแล้วก็เดินช้าลงด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงตัว carry ได้ดีมากขึ้นนะครับ ตามต่อไปฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะฮะ2 carry น้องวิปด้วย นะฮะโอเคไอ้เซริก้า skill โดดฉันมาแล้วมาดิครับมาดิครับได้The Aegis ด้วย The Aegis ก็มามันก็จะอึดๆหน่อยแล้วนะมันก็จะอึดๆหน่อยอึดๆหน่อย ดูดเลือดเพลินเลยฮะนะจุดๆนี้ <laughs> เตียวเซียนไม่อยู่เตียวเซียนไม่อยู่ฮะ ไม่โดนตัดเลือดก็จะแบบดูดเลือดแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ถึงมีตัดเลือดนะครับ patch นี้ก็เด้งเลือดเยอะอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัดเลือดโดน nerf นะฮะ อะไรเนี่ย ป่ามึงแรงจังวะ <laughs> patch ใหม่มันก็ต้อง <tsk> ลิโป้ป่าอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ ผมใช้ ไดเกียวครับกวนตีนมันหน่อย <laughs> โอเค ใครรู้จักไดเกียวนี่แสดงว่าเราคือเพื่อนกันนะฮะ เด็กรุ่นใหม่ๆนี่น่าจะไม่รู้จักไดเกียวนะครับ มีใครรู้จักไดเกียวไหมเอ่ยใครรู้จักไดเกียวคอมเมนต์มาหน่อยฮะคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ ฟันไหมครับจังหวะนี้ครับ ชงเชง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  Dark Slayer ต้องเป็นของเราครับผมโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเราตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตาย3เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะซิลิก้านุ่มนิ่มซังไปไหนครับนุ่มนิ่มซังนี่ตีตูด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 เนี่ยฮะ เรามีทั้ง buff แดงนะครับแล้วก็มี The Aegis นะครับถ้าเกิดว่าเซริก้าตีเรานะฮะเซริก้าจะเดินช้าไปนะครับ ฮะหนีไม่สามารถหนีจากลิโป้ได้นะฮะจังหวะนี้ครับเป็นการใส่เดี่ยวกันนะครับ ของ fighter fighter ปะทะ fighter โอเคฮะเฮ้ยอ้าวน้องเซียวสวัสดีจ้ามี ulti อยู่ครับพร้อมบวกครับพร้อมบวกพร้อมบวก เราจะโดนแข็งน้อยกว่าเพื่อนนะครับประมาณนี้ สวัสดีครับไปไหนครับ หมั่นไส้น้องวิปจังเลย ฉันหมั่นไส้นายเหลือเกิน อุ๊ยระเบิดติดสโล น้องวิปไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเล่นด้วยดิไปไหนอ่ะเรียบร้อย ไปฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เราลืมปล่อยมังกร <laughs> โอ้ยมัวแต่เล่นกับน้องวิทย์นะครับ ปล่อยมังกรไม่ทันเลย อุ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้ยอุ้ย มันแรงจังเลยเฮ้ยมันแรงจังเลยเฮ้ยเอามี ulti ไว้เฮ้ยเอามี ulti ไว้เฮ้ยเอามาดิเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยไปไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะ ติดแข็งแค่แป๊บเดียวนะรอพี่แป๊บนึงไปไหนจ๊ะ น้องเตียวน้องเตียวเตียวแข่งพี่ละจ๊ะ ฝั่งครับตายหมดครับตีป้อมกลางปั๊บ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  ปั๊บเรียบร้อยได้ป้อมกลางฮะ ถอยก่อนดีกว่าไหม แต่เรา หมั่นไส้น้องวิบว่ะ <laughs> เฮ้ยไปแล้วฮะเฮ้ย คีบขวาดัน ถ้าเราดันขวาตอนนี้น่าจะได้อยู่นะ โอเคฮะ ดันไป ตอนนี้เรามี ulti ครับ เรามี ulti เราก็จะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เซลิก้าซาลิเก้ เซลิก้าซาลิเก้ flicker ไปแล้ว อยากได้ป้อมนี้จุงเบยเฮ้ยเพื่อนกำลังมาเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกำลังมาสักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะสักหน่อยสักหน่อยไม่ไหว โอ้ my god เพื่อนตาย3เราต้องเคลียร์คลิปนี้ให้ได้ นิดนึงโอเคเราเคลียร์คลิปสำเร็จแล้วไม่
A few moments later.
ไม่นะใครใส่พริกเข้าไปในเกมนี้ไม่ ไม่ไหว late game มันแรงเกินไป และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราไม่ปลอดภัย